สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีด เอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ เพื่อนกันเนาะส่งมาให้รีวิวนะครับผม เป็นมีดแบรนด์เดียวกันนะผมก็และก็เป็นเหล็กชนิดเดียวกัน แต่ขนาดต่างกันนะครับผม ผมก็เลยถือโอกาสรีวิวพร้อมกันเลยทีเดียวนะ เพื่อจะมีคนไปหาซื้อสั่งซื้อจากต่างประเทศนะครับผมเล่มชุดนี้แกสั่งมาจากต่างประเทศนะ ส่วนสั่งมาจากเว็บไซต์ไหนเนี่ย คือผมไม่แน่ใจจริงๆนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเคยเข้าไปดูในแรมเนียมันจะเห็นมีอยู่นะครับ แต่ว่ารอบนี้เข้าไปดูไม่มีนะครับผม มันเป็นมีดทางแถบสแกนดิเนเวียนประเทศฟินแลนด์นะครับผม ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ Skrama Skrama นะครับผม โอเค ก็มีอยู่ สามรุ่นอ่ะมาดูเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ จริงๆเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับสำหรับยี่ห้อนี้แล้วก็เป็นไซส์นี้นะครับ ทดสอบด้วยมีคลิปที่ผมทดสอบด้วยนะครับ เพื่อนผมส่งมาให้รีวิวตอนนั้นนะแกเอาไปใช้งานในป่ามา แล้วแกก็ส่งมาให้รีวิว แล้วแกก็ฝากขายเลยนะครับ ก็มีคนได้ไป เอฟ ซี ผมท่านนี้แกอยากได้ แกสั่งไม่ทัน แกก็เลยสั่งเอง ประชดสั่งทีเดียวสามเล่มสามขนาดมาเลยนะครับ ให้ครบนะ โอเคอ่ะมาดูกันนะ ผมเก็บซองก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยรีวิวซอง คลิปนี้ผมคาดว่าน่าจะนานนะครับผม ไม่มีรีวิวทดสอบเนาะแค่รีวิว ให้ดูสเปคดูขนาดเฉยๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอทำความสะอาดนิดนึง เดี๋ยวจะทดสอบคมให้ดูเป็นคมโรงงาน พี่ท่านนี้แกก็ไม่ไม่ได้ใช้มีด จริงๆจังๆนะ แกแค่ชอบนะครับ และแกก็แค่ซื้อมาเก็บ และชุดไหนที่แกไม่ชอบแล้ว เบื่อ แกก็จะส่งมาฝากขายกับผมเนาะ อ่ะขอลองนะ คมนะครับผม คมโรงงานนะ คมมากนะครับ เห็นไหม ไม่สะดุดเลย เล่มนี้คมสอง step ด้วยนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเขาทำมาแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ ส่วนเล่มนี้คมสอง step อ่ะสอง step เหมือนกันนะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวค่อยให้ดูคมนะครับผม กิฟนะครับอ่ะส่วนเล่มนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมยังไม่ทำอะไรนะ ผมเพิ่งเอาออกมา โอเค ถือว่าคมโรงงาน หวานมาก หวานประทับใจนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า ความประทับใจแรกเลยนะ คมโรงงานเนี่ยนะครับผม เอ่อจะบอกว่าเคยเจอมีดที่มาจากโรงงานหรือมาจากช่างแล้วคมมันไม่เฉียบแบบเนี้ยแล้วพอเราถามช่างกลับไปเนี่ยช่างเขาบอกมันเป็นสไตล์ของเขาที่ทำคมแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไม่ประทับใจเนาะอ่ะอันนี้แต่ คือเราเป็นผู้บริโภคนะครับคนใช้มีดอันดับแรกที่ดูมาว่าคือคมคมไหมก็คือเขาต้องดูแบบนั้นมาก่อนอยู่แล้วนะครับโดยส่วนตัวของผมนะคนอื่นอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะแต่โดยส่วนตัวของผมนะผมจะเป็นแบบนี้ผมจะดูคมก่อนเช็คคมโรงงานก่อนว่าเฮ้ย โอเคไหมเบื้องต้นอันนี้โอเคนะครับ อ่ะเหล็กโลหะที่ใช้นะครับผมสามเล่มนี้จะเป็นโลหะตัวเดียวกันนะ แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง นะครับ ก็ อยู่ในกลุ่มเหล็ก tool steel นะ ขึ้นสนิมได้ต้องบอกแบบนี้ขึ้นสนิมได้แต่มีความแข็งและความเหนียวเป็นเลิศนะครับมีความเหนียวเป็นเลิศเลิศขนาดไหน ในการทำมีดไซส์ใหญ่ๆนะนี่คือตารางจาก Knife Steel Nerd ที่ผม refer อ้างอิงมานะครับผม แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง เนี่ยผมจะอยู่ตรงเส้นสีแดงเห็นไหม แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง อยู่สีแดงนะครับผม ที่เขาทดสอบมาแค่ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด HRC แต่มีดชุดนี้ ห้าสิบเก้า HRC นะครับก็ขยับมาตรงนี้ ความสุความเหนียวผมก็คาดว่ามันน่าจะประมาณ สี่สิบ ฟุตปอนด์นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับ แอล หก แอล หก นะครับมีความเหนียวที่มากกว่านะที่ความแข็ง ห้าสิบเก้า จากตารางนะครับผมหรือ ถ้าจาก Knife Steel Nerd เป๊ะๆเลยไม่คิดเองไม่คิดมากที่ หกสิบ HRC นะครับก็มีความเหนียวที่เป็นเลิศกว่า แอล หก นี่ แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง มันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวผมไม่ได้คิดเองนะครับจากตาราง Knife Steel Nerd นะถ้าใครจะแย้งก็ต้องแย้งกับตารางนี้นะครับหรือมันอาจจะมีเทคนิคการทำกระบวนการผลิตที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เนาะ ก็ถ้า ดี ทู อ่ะ ดี ทู ที่ หกสิบ HRC ความเหนียวแค่นี้เอง ต่อให้เอา ดี ทู หรือ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปทำมีดสับกระแทกนะลดลงมาที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เนี่ยความเหนียวผมว่ายังไงก็แพ้ เป็นเท่าตัวกับ แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง หรือ แอล หก ผมผมผมก็ขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะว่า ดี ทู เนี่ยหรือ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันก็ยังเหมาะกับการเป็นมีด เล็กมีด bushcraft อะไรประมาณนี้ถ้าจะเอามาไซส์ใหญ่สับกระแทก ถ้าพูดถึงความเหนียวความอึดความทนแพ้ แอล หก หรือ แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง แต่ถ้า แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง กับ แอล หก นะครับก็ชนะ เห็นไหมแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะคือมันไม่ใช่เหล็กขี้เหร่เหล็กไก่กาเหล็กอะไร แค่ว่าบางทีเราอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็สรุปว่า แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง ดีเลย ทางแถบนู้นเขาถึงใช้นะรู้สึกว่าใช้ทำใบเลื่อยด้วยนะครับเพราะว่ามันรักษาคมดีแล้วก็มีความเหนียวเป็นเลิศนะ ทางแถบสแกนดิเนเวียนโซนนั้นเขาก็เลยใช้เหล็กเบอร์นี้ทำใบเลื่อยนะครับและเขาก็เอามาประยุกต์ทำมีด จบเรื่องเหล็กนะครับหกนาที โอเค รุ่นนี้นะครับ มันจะลงท้ายด้วย สี่ร้อย สองร้อย รุ่นนี้จะชื่อว่าอ่า เป็นอาวุธที่ถูกลืมนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นอาวุธที่ถูกลืมไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะมันมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ช่างมันนะครับ ใครอยากจะไปดูชื่อภาษาอังกฤษอยากจะ search หาราคาหาร้านขายต่างประเทศ ก็ดูที่คอมเมนต์ของคลิปแล้วกันนะนะครับ ประมาณร้อยยูโรเล่มนี้นะร้อยยูโรเป็นเงินไทยกี่บาทไม่แน่ใจนะครับ ถ้าสมมติห้าสิบบาทก็ห้าพันเลยเหรอ ถึงปะเดี๋ยวผมดูดิ อ่าใช่ประมาณร้อยยูโรนะครับ มีดซองมีดซอง ราคาที่เขาตั้งมาส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ได้รวมแวตภาษีนะครับ สองสี่ศูนย์เห็นไหม มันจะหน่วยเป็นเซนนะ มันจะสองร้อยสี่สิบเซนพอดีนะครับผม ส่วนความยาวของใบนะ หรือ เก้า นิ้วโดยประมาณเนาะที่เราถนัดกันนะครับ เก้า นิ้วก็เป็นไซส์แคมป์ขนาด จริงๆมันเป็นถ้าอย่างบ้านเราเนี่ยมันจะกลางๆเลยกัน ถ้าเกิด สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วจะเป็นไซส์ใหญ่แต่เนี่ยเขาประยุกต์มา เก้า นิ้วแต่ทำประสิทธิภาพได้เท่ากับมีดใหญ่ๆเพราะอะไร เพราะด้ามครับที่เขาทำมายาวประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่ง อืมด้ามยาว เจ็ด นิ้วครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องด้ามที่ยาว เจ็ด นิ้วครึ่งยาวมาก ความหนานะครับ มีดคมนะจะเป็นแบบสแกนดิกายนะครับผมสแกนดิเนเวียนโซนเขา สี่จุดสาม มิลตลอดใบนะครับ เห็นไหม สี่จุดเจ็ด ก็ประมาณเนี้ย สี่ สี่จุดสี่ นะครับตีสักสี่จุด ประมาณ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดห้า มิลตลอดนะครับ ตรงนี้จะมีความหนาของเหล็กเท่ากันมาตลอดนะครับ แล้วก็ทำคมแบบสแกนดี้ลงไปแค่ตรงนี้นะ แต่คมที่เขาทำเนี่ยจะเป็นสอง step นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต ตรงนี้นะครับที่ ยี่สิบห้า องศา ตรงนี้จะที่ สามสิบสี่ องศานะครับ ยี่สิบห้า องศาตรงนี้ก็คือเวลาเขาจับ ด้ามตรง ใกล้กับคมเพื่อ control มีดในการงานละเอียด งานเฉือน งานเหลา งานถากนะครับ เขาจะใช้ องศานี้นะครับ แล้วก็ใช้การจับประมาณขนาดนี้นะครับ ในการทำงานนะ ส่วนฟันสับกระแทกที่ผมดูนะ เขาจะจับถอยหลังมา นี่นะครับ มันจะพอดีเลยทำไว้ให้จับถอยหลังมานะครับ เพิ่มแรงในการสับกระแทกนะครับ โชก ได้เลยนะ คือผมบอกเลยนะว่าได้เลย แล้วผมเคยทดสอบแล้ว ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่ทดสอบเล่มรุ่นนี้นะ ไม่ใช่เล่มนี้นะ แต่เป็นรุ่นนี้เลย บะทรงนี้เลย เหล็กเบอร์นี้เลย รักษาคมดีมาก ขนาดเพื่อนผมไปใช้ในป่ามาตั้งหลายวัน และส่งมาให้ผมทดสอบนะ ไม่แทบจะไม่ต้องรับคมใหม่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้มีความคมนะทุกคนเห็นไหม เพราะอะไร ไว้ทำขูดแท่งจุดไฟ นะครับช่างบางท่านบอกว่าไม่ชอบทำตรงนี้คมให้มันคมๆมันไม่สวยมันอันตรายแต่ประโยชน์ในความอันตรายมันก็มีประโยชน์นะครับถ้ากรณีที่คนจะเอาไปใช้เป็นมีด Bushcraft มันก็สามารถใช้ขูดแท่งจุดไฟได้นะครับผมบอกแบบนี้ ก็เป็นมีดแบบ full tang นะ มาเต็มมานะครับ แต่ว่าเขาใช้พลาสติกไม่ใช่พลาสติกผมจำชื่อโลหะ วัสดุตรงนี้ไม่ได้แต่เป็นโพลิเมอร์เกรดดีอะนะครับผมในการห่อหุ้มทั้งบัตรทั้ง ทั้งทั้งเล่ม ข้อเสียที่เพื่อนผมใช้งานที่เขาบอกมานะเวลาเข้าไปในป่าและลื่นนะมีเหงื่อมีน้ำเนี่ยนะครับก็คือตรงเนี้ยนะจะลื่นด้ามที่เป็นแบบนี้แกก็เลยพันด้วย ผ้าเทปที่พันด้ามไม้แบตนะครับ แกก็พันมาแต่แกก็ใช้แบบนั้นนะครับเพราะไม่งั้นมันลื่นนะก็ประมาณนี้มันก็ไม่ได้มีข้อดีซะทั้งหมดแข็งแรงก็จริงแต่ถ้าใช้ สภาพบ้านเราอ่ะมันร้อนชื้นนะครับคนทำงานเหงื่อออกเยอะแล้วพฤติกรรมของพวกเราใช้กันเนี่ยไม่ค่อยใส่ถุงมือเพราะฉะนั้นมือเหงื่อที่สัมผัสกับด้ามโดยตรงมันก็เลยเกิดความลื่นนะครับแต่ถ้าเราสังเกตฝรั่งเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือทำงานนะครับ นี่คือความแตกต่างเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำหนักอ้าวลืมเอา รู้ความยาวแล้วนะครับแล้วก็ด้ามแล้วนะประโยชน์ของไซส์ใหญ่สองสี่ศูนย์นะครับอ่ะพอมาไซส์เล็ก ก็เหมือนกันนะครับผมไซส์เล็กก็ยังคงเป็นเหล็ก แปดสิบ ซี อาร์ วี สอง สวยนะผมว่านะเหมาะสับกระแทกได้แล้วก็เป็น mini camp ที่ กำลังดีใบกว้างเท่าไหร่โทษทีนะเมื่อกี้ลืมให้ดูใบกว้าง ขาดไปสองหุ่นนะได้สองนิ้วนะครับถือว่าโอเคเลยนะทุกคนนะ ความหนาตลอดนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้นิ้วครึ่งนะครับก็เล็กกว่าหน่อยนึงนะ ความยาวเล่มนี้มันสองร้อย เนี่ยนะครับผมเป๊ะเลยนะ ยี่สิบเซนนะครับ สองร้อยก็คือสองร้อยนะนะครับต้องบอกแบบนี้เนาะไม่หายไม่ขาดไม่เกินนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับก็ ห้านิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ ความหนาน่าจะสี่มิลเท่ากันแหละเหล็กพวกนี้นะครับเหล็กโรงงานต้องบอกแบบนี้ นะครับก็ทำขึ้นรูป อบชุบนะครับ ด้ามแบบนี้ด้ามตัวเบอร์สองร้อยตัวนี้นะครับผมด้ามเขาจะทำมาแค่ระดับเดียวเนาะไม่ได้มีดึงยาวมาให้โชกฟันได้นะครับแต่ว่าถ้าวิธีการจับ ก็สามารถจับแบบนี้ได้หน่อยนึงแต่ก็ต้องระวังมันกระเด็นนะครับอย่าอย่ากระแทกแรงมากนะครับ ส่วนถ้างานละเอียดก็ได้นะครับตรงนี้ คมจะแค่ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบห้า กับ สามสิบสี่ นะที่ผมบอกไปโอเคถูกนะครับช่วงนี้จะ ยี่สิบห้า ช่วงนี้ สามสิบสี่ นะครับช่วงนี้ ยี่สิบห้า ช่วงนี้ สามสิบสี่ นะก็สำหรับงานละเอียดและก็งานที่ต้องการและการสับกระแทกนะครับใบแบบสแกนดี้เนี่ยผมบอกว่าผมชอบชอบใช้คำว่าชอบมากนะ ด้วยพฤติกรรมของเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเราอาจจะชอบแล้วแต่คนนะจะพูดแต่ว่าคนไทยดิผมดีกว่าโทษที ผมชอบใบที่มันมีดูแล้วมันมีความแข็งแรงแบบเนี้ยนะคือถ้าปาดบางเป็น V-flat มา แล้วก็บางลงไปเลยเนี่ย คือถ้าเป็นมีดไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ยสับกระแทกเนี่ย เรามีความตัวผมนะมีความแบบใช้คำว่าแค่ไม่สบายใจนะ แต่พอเราเห็นแบบเนี้ย หนาเต็ม สี่จุดห้า มิลลงมา แล้วก็ทำคมลงไปแบบเนี้ยเวลาใช้งานเวลาเราจะหยิบมันมาเลือกใช้เนี่ยมันรู้สึกว่าน่าใช้แล้วมีความมั่นใจมากกว่า ความเห็นส่วนตัวลึกๆส่วนตัวล้วนๆนะครับเพราะ และแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเพราะไม่งั้นลักษณะของการปาดใบมีดมันคงไม่มีมาหลายแบบเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้งานกันคนละประเภทนะครับ โอเคต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวจะว่าแบบแบบนี้ดีที่สุดหรืออะไรไปที่สุดมันก็ไม่ใช่นะครับอืม ถึงไหนแล้วโอเคมาเล่มสุดท้ายนะครับอาวุธที่ถูกลืมนะ Forgotten Weapons นะครับผม ทำไมถึงชื่อแบบนี้แต่คือผมบอกว่า รุ่นเนี้ย เนี่ยที่เวลาผมจับเนี่ย มันดูแข็งแรงดูน่าใช้กว่า Mora Knife เฉยเลยต้องบอกแบบนี้นะ ขนาด Mora Knife เราก็เคยจับมาเป็นเพราะว่ามันหนามากกว่า Mora Knife แน่นอนนะครับ Mora Knife สามจุดสอง มิล standard ของเขาเลยมาตรฐานของเขาเลยเล่มนี้กี่มิล ห้ามิลสี่ก็คือเท่ากันหมดเลย เป็นมีดที่ความหนาเท่ากันหมดเลยนะทุกคนนะ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดห้า มิลเท่ากันหมดเลยพอมันหนาเนี่ยเห็นไหมผมขนาดผมยังไม่ได้ใช้แล้วผมก็แค่ดูว่าเฮ้ยมันน่าใช้กว่า Mora Knife นะครับแค่มันหนากว่าคือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวต้องบอกแบบนี้นะครับอ่ะความยาวของใบมีด รุ่นนี้มันหนึ่งร้อยสี่สิบเป๊ะนะครับ ขนาดของเขากับรุ่น จะเป็นชื่อชื่อเมื่อกี้ชื่ออะไรชื่อชื่อทางฟินแลนด์ของเขาอะแล้วก็อันเนี้ยลงท้ายด้วยสองร้อยสี่สิบ สองร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ จะเป๊ะเลยไม่ขาดไม่เกินนะครับผม ผมว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องสเปคมากนะ คือฝรั่งอะต้องบอกแบบนี้เนาะผมว่าเขาให้ความสำคัญมากเลยนะ เรื่องความถูกต้องของเอกสารตรงกับของที่เขาใช้ไหมได้รับไหมนะครับ อืม ก็ ลองคมแล้วลอง ให้ดูอีกทีหนึ่งนะขออนุญาตวนนะวนดูนะครับดูลักษณะใบมีดเนาะด้ามนะครับ ก็ดูไม่มีอะไรแต่ดูน่าใช้ดูแข็งแรงนะครับ อืม อันนี้ก็ กำลังดีนะเอาถ้าเกิดว่าใครไปแคมป์แบบไม่ได้เข้าป่าเดินนะเล่มเดียวเล่มไซส์ขนาดนี้จบเลยเนาะผมว่านะ สองร้อยเซนสองร้อยเซนก็ประมาณ แปดนิ้วนะครับ มินิแคมป์งานใหญ่หนักสับกระแทกได้ตอกสันได้สบายแน่นอน ถ้าจะเอาใหญ่หน่อยก็นี่นะครับ สองร้อยสี่สิบเซนโทษมิลสองร้อยสี่สิบนะครับมิลนะไม่ใช่เซนนะ ก็ประมาณเก้านิ้วครึ่งนะครับ สองร้อยเซสองร้อยมิลก็ประมาณแปดนิ้วนะ ยาวกว่ากันนิ้วครึ่งนะครับอืมอ่ะมาดูซอง ตอนเล่มที่ผมเคยรีวิวเล่มนั้นอะเล่มแรก นะครับซองมันจะเป็นพลาสติกล้วนจะไม่มีหนังห่อแต่พี่แกสั่งข้างในมันยังคงเป็นพลาสติก แบบดีปกติอยู่นะแล้วก็ห่อด้วยหนังมานะครับ ก็ต้องเก็บระวังระวังเดี๋ยวจะไปบาดเอาหนังเขาเข้า แล้วก็มี เป๊กปึ๊บแน่นหนานะครับ สีดำก็สวยดีหนังก็หนานะครับแบบนี้ปลอดภัยแน่นอนเพราะข้างในเป็นซองพลาสติกนะครับก็คือถ้าคนชอบความสวยความคลาสสิกก็ได้ความแข็งแรงก็ได้แล้วหนัง ไม่จับกับมีดโดยตรง ก็ช่วยในการป้องกัน สนิมที่จะจับที่ใบมีดได้ระดับหนึ่งระดับระดับดีเลยแหละไม่ใช่ระดับหนึ่งนะครับ อืม อันนี้อ่ะโอเคอ่ะนี่นะก็เหมือนกันนะครับสไตล์เนาะ เป็นพลาสติก สูงขึ้นมาเลยนะที่ผมเคยรีวิวมันมาแต่พลาสติกนะ ที่เขาว่าโอ้จะไม่มีหนังนะครับ ก็ดันเข้าไปก็จะแน่นระดับหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้รัดนะครับเพื่อความปลอดภัยขณะเดินทาง เข้าป่าเข้าแคมป์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ถือว่าดูดีนะครับ ดูดีดูแข็งแรงเลยแหละ อาจจะมีน้ำมันหน่อยไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นน้ำมันรักษาสภาพไปเลยนะครับ พี่ที่ส่งมาให้ผมนะนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมมันจะเป็นหนัง กับพลาสติกโทษเป็นพลาสติกกับหนังนะครับหนังก็หนา พลาสติกก็หนารวมกันหนาเท่าไหร่ ห้ามิล สี่จุดแปด นะครับ หนาเลยเย็บ นะครับ แข็งแรงปลอดภัยแน่นอนนะ พักหลังนี้ผมก็เริ่มเห็นแล้วนะช่างที่ทำซองหนังและข้างในห่อด้วย พลาสติกต่อให้เป็นพลาสติก พี อี ก็เถอะไม่ใช่เป็นลักษณะคล้ายๆกับไข่เด็กแบบนี้นะก็ถือว่า ดีอ่ะมันเพิ่มความสบายใจให้กับเราผู้ใช้ผู้พกนะครับต้องบอกแบบนี้ อืมก็ โอเคน้ำหนักพอดีผมเอาไม่ได้เอากิโลมาเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่สเปคแล้วกันนะครับว่าแต่ละเล่มมันหนักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้เลยขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ส่งมีดสวยๆมาให้รีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ